สลามุอะลัยกุมครับทุกคน ก็ เช้านี้ที่เกาะสมุยนะครับ ก็นี้เราตื่นมาอาบน้ำมาได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงครึ่งนะครับทุกคน ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่ ริมทะเลนะครับ ที่ชาวประมง จอดเรือเอาไว้เพราะจะดูว่าบรรยากาศเนี่ยมันจะเหมือนกับ ทะเลเก้าเส้งเหมือน สงขลาไหมเพราะว่าปกติผมจะอยู่ข้าวเท่งที่มีเรือ ก็เละหรือเรือเรืออะไรเขาเรียกเรือหางยาวอ่ะ ครับมาดูชาวประมง ช่วงนี้ตอนนี้จะเป็นช่วงตอนน้ำลง อ๋อเนี่ยครับตรงนี้มันจะเป็นธนาคารปูชุมชนหัวถนน เอ่อกลุ่มประมงพื้นบ้านเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเรือจอด เยอะมากนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าวันนี้เขาออกทะเลกันหรือยังแต่เขาบอกว่าตรงเนี้ยมันจะออกทะเล ได้เยอะกว่าเก้าเส้งครับเขาบอกว่าปีหนึ่งอ่ะ จะออกได้เกือบทั้งปีนะครับ เพราะว่าจะเป็นช่วงที่มรสุมแรงมากๆที่จะออกทะเลไม่ได้ ก็ผม ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยตอนนี้มันจะเป็นช่วงน้ำลง ก็ตรงนี้จะเป็นริมทะเลชายหาด ชุมชนอิสลามหัวถนนตรงนี้อ๋อลืมบอกทุกคนไปว่าตรงนี้จะเป็น บ้านหัวถนนครับจะเป็นชุมชนของอิสลามเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่า มันจะเขาจะขายอะไรบ้าง กองขายของเราจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า อาหารแต่ตรงเนี้ยที่สัมผัสมาก็คือจะเป็นอาหารเหมือนกับ สามจังหวัดนะ มันจะเป็นอาหารเหมือนกับสามจังหวัด
เออ
ไม่ใช่ว่าเหมือนเหมือนแบบ คนสงขลาได้ปะนี่มาแต่เป็นเหมือนคนกองสามจังหวัดเลย
มา สามจังหวัดแบบนาลีนานูอะไร
อืม แบบมีอะไรนะก็เรียก
สีดาเก้
เออนาซีราเกถึง
ข้าวเหนียวเหนียวดำมาได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวพาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับว่า อาหารที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ ไม่มีไม่มีเรือออกวันนี้นะ
วันนี้เหรอ วันนี้วันทำไมเรือออกแต่เรือข้าว
เขาบอกเรือจอดอยู่ว่าก็ข้าวกันเสร็จแล้ว
เรือข้าว
ก็น่าข้าวกันเสร็จแล้วซะนะ
เออ อันเรือข้าวพี่ เรือออกเลยวันเย็นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆสักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน ฝั่งด้านบนนู่นจะเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทจะอยู่บนเขาซะส่วนมากนะครับ เพราะว่ามันจะได้เห็นทิวทัศน์แล้วก็บรรยากาศนะครับ ถึงเรามาทางไหนดีกว่า ตาฟังนู่น
มาแล้ว
ตอนที่เราขี่เรือมา
นู่
ขี่เรือเฟอร์รี่มา
เวน
ไม่เห็นนะมันอยู่คนละฝั่งกันเลยนะ
เวน มันอยู่คนละฝั่ง มันอยู่รอดู
อันนี้ก็เรียกอะไรนี่
ไอ้นี่ซิลากา
สีดาเก้าสีดาเก
ซิลาเก
Naik ke atas lawe. Sudu dah dah sudu tu.
มันเป็นอะไรมันเป็นข้าวเหนียวเหรอ
Silage, silage kaniau
ฮะ
ข้าวเหนียวโบราณ
kaniau.
ข้าวเหนียวโบราณ
เออ
Ha.
นี่ล่ะปกติดึง
เอามาเดี๋ยวหลังกินตรงนี้ ตรงนั้นเดี๋ยว
ตรงนั้นตึงตึงอันนี้มันเป็นอะไรนี่ ป้าโอ
บาโอ
เก่งป้าโอมันนั่นเก่งที
เออ
ตึงอันนี้เป็นเหนียว
ดับปือดับปือ
ข้าวเหนียวใช่ไหมมันเป็นข้าวเหนียวใช่ไหม
เออข้าวเหนียวก็ได้
กินเลยด้วยมากินเลย
กินเลยล่ะร้อย
เดเดีย
ไม่ร้อยปือ
ลูกเอาแต่หนักลูกโคง
เนี่ยคนโบราณ
นี่คือคือคือคนซับจังหวัดเลยก็กินเป็นเดียใช่ไหมล่ะ
เออ กินกินกับชวนสิ
ผมก็ม้วนกินนะมากินตอนอยู่เกาหลีอ่ะ
เอ้ยคนปัตตานีชอบเลย
อ่า
เออคนปัตตานีบัตตาวาเลยนะมันเป็น
ร้อยใช่ไหม
ร้อย ไม่ร้อยเบื่อ
กาเกเปีย
กินกับมือ
เอ๊ะ
มันต้องกินกับมือมันถึงจะเข้ากันแต่ว่ากินกับ
อืม
Tengok kana, tengok kana.
ช้อนเนี่ย มันมันมันไม่ร้อย
เอ้ยเรียกเรียก
พอเห็นถึงน้ำลายย่อยได้ไหม
เอ้ยเรียกอาเบ้มาตรงนี้นะ
กินเลยร้อยฮะ
เรียกอาเบ้เรียกอาเบ้มา
ครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงนะครับ ก็เมื่อกี้เดิน survey อยู่แป๊บหนึ่ง ของกินก็ไม่เยอะแล้วนะครับตอนนี้ ก็นี่กันนะครับจะเป็นชุมชนหัวถนนครับที่เกาะสมุยนะครับทุกคน ครับก็ของกินหมดหมดแล้วนะครับส่วนมากจะหมดแล้ว เพราะว่า คนอิสลามเราเนี่ยจะตื่นเร็ว ตอนนี้แปดโมงก็ของกินก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับครับทุกคนก็ผมเดินไปสำรวจกันแล้วนะครับ ก็ที่ทะเลแล้วก็ที่ร้านขายของนะครับคือสรุปว่าเราไปไม่ทันนะครับเขาขาย คือเขาจะขายตอนเช้าเลยเพราะอิสลามของเราเมื่อที่พูดไปเมื่อกี้อิสลามเราจะตื่นเช้ามากนะครับทุกคน เดิมๆอ่ะคนที่มาอยู่ตรงนี้จะเป็นคนแถวปัตตานีซะส่วนใหญ่ ก็มาอยู่ที่นี่แล้วทำมาหากินแล้วก็ มีลูกมีหลานนะครับก็เยอะ ตรงนี้จะเป็นคนที่พูดนายูเกือบทั้งหมดนะครับแต่มันจะอยู่เป็นโซนนะครับโซนโซนตรงเนี้ยชุมชนบ้านหัวถนนตรงเนี้ย ที่เกาะสมุย ก็อยากให้ทุกคนมาดูนะครับว่าตรงนี้มันยังไงวัฒนธรรมก็เหมือนกับคนสามจังหวัดเลย ก็อยู่กันแบบเป็นพี่เป็นน้องอยู่แบบเป็นกันเองนะครับ ก็ทักทายกันยิ้มเอ่ออะไรก็ปกตินะครับ ก็แล้วแล้วมัสยิดของเขาก็ใหญ่นะครับ ไม่ไม่ใช่เล็กๆนะครับ มัสยิดใหญ่มาก อยากให้ทุกคนมาดูมาเที่ยวกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรอะไร ผมจะถ่ายเป็น อี พี ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ